รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสยามโสภา วันนี้พวกเราจะมาตามหาความสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดพัทลุง จังหวัดพัทลุงมีชื่อเสียงด้านศิลปะการแสดงท้องถิ่น ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้มาอย่างยาวนาน และได้ถูกประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ซึ่งก็คือโนรา พวกเราได้เดินทางมาที่จังหวัดพัทลุง เพื่อมาเห็นมาสัมผัสพิธีกรรม โนราโรงครู
เขาบอกว่ามาเมืองลุงไม่ได้แหล่นั่งก็ต้องชมโนรา ชาวบ้านบอกว่ามาถึงพัทลุงแล้ว รับฟังเสียงปีเสียงกลองเสียงตุงตุงพับตุงเทงตุงฟังให้ร้อยวู้โดยเฉพาะเดือนฮอกครับ เดือนฮอกชาวบ้านเรียกกันว่าโนราโรงครูมาแล่พัทลุงตอนกำเนิดของโนรา เมืองโนราเมืองของวัฒนธรรม เมืองของคนจริงเมืองของคนแสดงออกถึงความเป็นวัฒนธรรม หลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติโนราเลยได้ขึ้นทะเบียนเป็นชิ้นที่3หลังจากที่โค่นหนวดไทยได้ขึ้นทะเบียนแล้วและโนราเป็นความภาคภูมิใจของคนใต้โดยเฉพาะพัทลุง
อายุอายุอายุ หยอกเล่นนะหนุ่ยนะหนุ่ยอย่าตื้อนะ มือ มือจังนะได้ก็ดีนะหนุ่ยนะ หยิบปากกามาปันไฟ หยิบปากกามาปันไฟ หยิบปากปันไฟ
เก่งก็ปลาหม้อค่ะ
เก่งก็ปลาหม้อครับบ้านมึงนะน้อง
บ้านฉันที่ไรอีถอดหมู
ทุกอนูของจังหวัดพัทลุงเต็มไปด้วยลูกปัดโนราและลายที่มีความอ่อนช้อยงดงาม ศิลปะการร้อยลูกปัดโนรานั้นเป็นการฝึกสมาธิและเป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้มีลวดลายที่เราอยากจะรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลวดลายของเครื่องทรงโนราครับ
ถ้าเสิร์ชเพจสายขว้าน้องจะเป็นเพดาน4,800 มีแล้วก็ไม่ต้องเอาแล้ว ด้านอกค่ะ จะอยู่ในส่วนอก แล้วก็มีบ่าค่ะ ซ้ายขวา ในส่วนบ่าซ้ายขวา ก็มีอันนี้เขาเรียกว่าภาษาใต้คือปิ้งคอทับที่คอค่ะ แล้วก็มีสร้อยคอค่ะ ที่แขวนในตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของลูกปัดนะคะ ค่ะสำหรับร้านบ้านลูกปัดท่าแคนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมแล้วก็ซื้อได้นะคะ ถึงไม่ซื้อก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะร้านนะคะ อยู่ปากทางก่อนถึงทางเข้าวัดท่าแคค่ะ สามารถติดต่อได้ ในเพจ Facebook นะคะ ก็คือน้องเพลงบ้านลูกปัดค่ะ หรือว่าเบอร์โทร 0822624956 ค่ะ แม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะตอนประมาณ4 ขวบอะค่ะ แบบเดินตามแม่ขึ้นโรงโนราแล้วก็เดินไปรำ ตั้งแต่นู้นเลยค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าน้องอะไม่มีใครสอนแต่รู้สึกชอบเองแล้วก็รำเอง พอโตขึ้นก็ได้มาฝากเป็นลูกศิษย์ของโนราแกงเดชก็เลยแบบได้พัฒนาศิษย์ฝีมือมาเรื่อยๆ
ในความเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะตั้งใจจะอนุรักษ์ศิลปะตรงนี้ยังไง
แน่นอนค่ะไม่ทิ้งเพราะว่าของแบบนี้ถ้าคนรุ่นใหม่ไม่อนุรักษ์ต่อคนรุ่นต่อไปก็จะไม่ได้เห็น ค่ะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนใต้ แม่สอนตลอดว่าเราเกิดมาคู่กับอะไรอ่ะ เราอย่าทิ้งแล้วก็ให้ดำรงอยู่ต่อไว้ค่ะ
พื้นเรกับ
ที่เป็นปอตาปลาก้าวหรอแต่ไม่ตรงปอตาปลาก้าว
ไอโดราเซมเป็นคนนำไป
ไม่ โก้เรียจังหวะโก้เรีย
นะครับ
ปอตาปลาก้าว
ป่ากายทิพกายเทพ
โก้เรียจังหวะปอตาปลาก้าว
รางทรงครูหม้อตายาย
การสืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือการได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากบรรพบุรุษ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ หากเราได้บนบานหรือขอพรไว้กับครูหมอโนรา เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว เราก็ต้องมาแก้ บางครั้งบางโอกาสจะต้องรับโนรามาตั้งหิ้ง คนที่เชื่อว่าตัวเองมีครูหมอตายายโนรา ก็ต้องตั้งหิ้งให้ท่าน ก็เหมือนกับการที่เราได้สร้างบ้านให้กับบรรพบุรุษของเราได้อยู่ได้อาศัย และเป็นอีกอย่างหนึ่งของการได้ทำกิจกรรมโนราโรงครู ให้กับบรรพบุรุษ ครูหมอตายายโนรา
ก็ถ้าเกิดเหมือนภาคอีสานก็จะเป็นประมาณว่าหมอลำกลอนอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าพอมาละหมอลำซิ่งนี่มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมมันจะมามีในสมัยใหม่เข้ามาแต่ถ้าเป็นมโนราโรงครูหรือถ้าเป็นอะไรนะเขาเรียก ลูกหลานมโนราเขาจะ ลงครูอย่างเดียวถ้าแบบมโนราทั่วไปที่แบบเหมือนเอาสมัยใหม่มาเข้าก็จะไม่ทำไม่ได้เพราะต้องเป็นโนราใหญ่ที่เขาจะต้องถ้ามีการแก้บนอีกคือถ้าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่นี่คือรำถวายอย่างเดียวก็ไม่ค่อย
มันมีความสุขนี่บอกตรงๆนะมันมีความสุขมันเกิดความปิติอ่ะ มันปลื้มอ่ะที่มาทำจุดตรงนี้ให้กับปู่ย่าตายายแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราอ่ะ ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วคือจะมีเชื้อสายมโนรากันทุกคนนะคะเพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะคือมันมีมานานแล้วอะค่ะไม่ว่าจะรุ่นสมัยปู่ทวดอะไรเงี้ย ต่อไปรุ่นหลานรุ่นลูกเราก็จะมีค่ะเพราะว่าคิดว่า บรรพบุรุษมโนราไม่มีการแบบ ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีที่ว่าสลายแน่นอน
คนมาเที่ยวก็มีความสุขนะคะ
มารำตะไว้ประจำปีอะค่ะ มารำทุกปีเลยค่ะ การำไหว้ปอคุณสตาทุกปีเลยค่ะ การู้สึกกาดีใจนะที่ว่าได้ตั้มให้เป็นสิ่งที่ว่าก้องโบราณที่ว่าโตเต้น สมัยบรรพบุรุษอะค่ะ กาดีใจ
ถวายหรือว่ามารำถวายจ้ะรำถวาย
ภูมิใจมากเลย ดีใจมากเลย เพราะว่าจุดประสงค์เราต้องการตรงนี้อยู่แล้ว เราชอบอยู่แล้ว เรามีเลือดเนื้อเชื้อไขตรงนี้อยู่แล้ว
เพิ่งแต่งชุดออกมาร้อนๆมากเลย
แต่งนานไหมคะชุดมโนรา
ไม่นานค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้มารำถวาย
รำถวายค่ะ
รำถวายนะคะรำมากี่ครั้งแล้วคะ
มาทุกปีค่ะ
ทุกปีตั้งแต่อายุสาวๆเราเลย
ก็ตั้งแต่ว่าพอเขามีมาที่ว่ารู้ก็คือมา
แล้วเป็นคนที่พัทลุงหรือเปล่า
ไม่ค่ะคนสตูลค่ะ
คนสตูลนะคะ
แต่ว่าดั้งเดิมมันเป็นคนนคร
อ๋อ เหมือนกันนะคะทุกครั้ง
นี่น้ากับหลานค่ะ
น้ากับหลานสวยเหมือนกันเลย
โอ้มันมีความสุขอะค่ะหมายความว่าเหมือนกับเราได้ทำอะไรให้กับตายายปู่ย่าตายายเราคือเหมือนกับว่าบรรพบุรุษของเราอะค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าสิ่งแรกเลยเรามีความรู้สึกว่าความสบายใจ เรามีความรู้สึกว่าเขาส่งผลต่อการทำงานของเรา มีกำลังใจที่จะทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะเหมือนกับ
ในความคิดของเราเราอาจจะคิดว่าเขาทำให้เราทำงานดีขึ้น เขาทำให้เรา มีความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในความคิดของเรานะคะ
ต้องยอมรับเลยว่ามาที่นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวของ ทางภาคใต้เราไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะกลับมาทุกปีเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกมีความสุขจริงๆนะคะ และในจังหวัดพัทลุงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงด้านธรรมชาติน่าสนใจหลายที่ด้วยกัน หนึ่งในนั้นอยู่ที่อำเภอควนขนุน
เราต้องออกก่อนที่จะเช้าเพราะว่าเราจะไปชมแสงพระอาทิตย์สวยๆนะคะ สวัสดีครับ
โดยพวกเราเริ่มออกเรือตั้งแต่เช้ามืดที่คลองปากปะ เพื่อจะรอถ่ายภาพของชาวบ้านที่ใช้ยอยักษ์จับปลากลางทะเลสาบสงขลา เป็นการจับปลาที่ทำกันมาอย่างยาวนาน และเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จากนั้นพวกเราก็ล่องเรือไปตามคลองนางเรียม เชื่อมทะเลสาบสงขลากับทะเลน้อย จะได้เห็นทะเลบัวแดงบานสะพรั่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ระหว่างนั่งเรือชมดอกบัวยังได้เห็นนกน้ำหลายสายพันธุ์อีกด้วย นอกจากการล่องเรือชมนกในบึงบัว ทะเลน้อยยังมีไฮไลท์อันโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง นั่นคือควายน้ำ เหตุผลที่เรียกควายน้ำ เพราะควายท้องถิ่นได้มีพฤติกรรมในการปรับตัวหาอาหารในพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่ทะเลน้อยแห่งนี้จะมองเห็นบ้านแฝดที่มีชื่อเสียงของเหล่าช่างภาพ อยู่ใต้สะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สะพานแห่งนี้มีความยาวประมาณ 5.5 กิโลเมตร เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ที่ข้ามระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลา
ไอ้มี ที่เด่นที่สุดก็คือยอ ยกยอไอ้ ตักตะวัน พอเรือก้าวไปอยู่ตรงที่ยอก็ดวงอาทิตย์ขึ้นนี่ในท้องยอนะ เขาเรียกว่าตักตะวัน ทำอะไรปัตตมานสนุกไหม <laughs> อยู่กับเพื่อนไป หาปลาหากุ้งหาปลาอยู่ บ้านนอกไม่เครียด มันได้หลายชนิด เนี่ยพานักท่องเที่ยวพาลูกค้ามาเที่ยว เราก็มีความสุขเขาก็ดีใจมีความสุขด้วย
ที่อำเภอควนขนุนแห่งนี้ยังมีความน่าสนใจของวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่ได้รับความช่วยเหลือให้มีอาชีพสร้างรายได้ผ่านโครงการศิลปาชีพ
รู้สึกว่ามีช่วยรายการต่างๆก็จะมาช่วยนะครับ
มาช่วย
โดยการที่ว่าเหมือนกับเราจะปลูกกระจูในพื้นที่ของ ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปรวมกลุ่มกันนะครับทำได้ครับแล้วก็
รวมกลุ่มกันได้ ต้องรวมกลุ่มลูกของปะเนียนไม่รวมกลุ่มไม่ได้
อืม
ก็คือว่าการที่ว่าเราได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยทหารศิลปาชีพนะศูนย์ แต่ถามว่าเราได้อะไรบ้างเราได้เยอะแยะมากมายในการพัฒนาเพราะว่าในชุมชนของเราบางครั้ง ถามว่าก็ทำลวดลายแบบธรรมดาแต่ณวันนี้เรามีศูนย์ศิลปาชีพที่เขาช่วยส่งเสริมในการพัฒนาเป็นลวดลายใหม่ๆเกิดขึ้นและทำให้พี่น้องของเราได้มีรายได้เพิ่มจากเมื่อก่อนเราก็สานเสื่อกระจูดอย่างเดียวแต่ตอนนี้เรามาแปรรูปเป็นกระเป๋า จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้นแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังสานเสื่อกระจูดเดิมอยู่อย่างเช่นคุณยินดีนะคะเพราะว่าสานไม่เป็นนะคะตัวนี้ก็สานเสื่ออย่างเดียวแล้วก็บางคนที่มีโอกาสได้สานกระเป๋าแล้วฉันสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้
พอมีการส่งเสริมมีการเพิ่มลวดลายขึ้นมีการเพิ่มมูลค่าในการเอาผ้ามาปัก เอามาปักบนลายกระจูดใช่ไหมฮะเสร็จแล้วทีนี้เพิ่มมูลค่าของกระเป๋ากระจูด ใช่ครับของพวกปลาเคี้ยวเนี่ยจะแข็งมากด้วยในการปักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในการปักผ้าบนกระจูด
ธนบุรีธนบุรี
เดี๋ยวมีโอกาส
ไอเรื่องการปักเนี่ยของศูนย์ศิลปาชีพ เป็นคนของสมเด็จท่านปัก แต่ก่อนก็ปัก ผ้าแล้วเราก็มาคิดกันจะปัก ในกระเป๋า ก็ ตอบโจทย์ไปเรื่องการขายไปนิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะ แล้วก็ ตอนนี้กลายเป็นปักกระเป๋า แล้วกระเป๋าผ้าเป็นคนทำ แต่ปักเป็นศูนย์ศิลปาชีพ เราก็มารวมกัน
ครับในส่วนของโครงการศิลปาชีพบ้านหัวปลาเขียวนะครับ ก็ปฏิบัติตามนะครับ พระราชสวนีของ สมเด็จนะครับ แล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่นะครับ และชาวบ้านเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับในต่อยอดนะครับมาสืบสานนะครับ โครงการต่างๆ ก็เท่าที่พวกเราได้เห็นกันนะครับ ก็จะมีการนำจุดเด่นนะครับของศูนย์อาชีพนะครับ ก็คือการนำกระเป๋ากระจูดนะครับ แล้วก็ มาทำการปักผ้าซึ่งมีฝีมืออยู่แล้วมาปักในกระเป๋ากระจูดนะครับทำให้เพิ่มมูลค่า มากขึ้นแล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่นะครับมีงานทำนะครับครับผม
ก็ปกติเนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยค่ะจะเป็น ครัวเรือนที่ไม่มีอาชีพที่แน่นอนนะคะจะเป็นคนที่ว่าผู้ชายเนี่ยเช้าถึงก็ออกไปหาปลาพอออกไปหาปลาปุ๊บเนี่ยก็ได้ไม่ได้ก็ไม่แน่นอน แล้วแต่ว่าไปไกลไปไกลหรือว่ามีปลาหรือไม่มีปลาบางทีเนี่ยรายได้ของครอบครัวก็ไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าพอมีงานของสมเด็จพระพันปีหลวงขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ จากที่ว่าเราไม่มีอาชีพเลย เราก็ได้มีอาชีพจากพระองค์ทั้งหมดเลย บางคนเนี่ยไม่ถนัดในงานปักก็ไปเป็นงานทออะค่ะ ซึ่งถ้าว่าคนไหนถนัดงานจูดก็ทำงานกระจูด ซึ่งตอนนี้จะมีงานกระจูด งานปัก งานผ้าทอค่ะ ทุกคนเนี่ยมีรายได้หมดเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากที่ว่าเราทำแต่ก่อนเนี่ยแค่งานเสริม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ว่าสร้างให้ชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำได้พอเราเอามาต่อยอด ตอนนี้เราเอามาต่อยอดจากที่ว่าเปล่ากระจูดเนี่ย ใบหนึ่งแค่100 200อะค่ะ ตอนนี้ขึ้นเป็นใบหนึ่ง4-5,000
ก็มีความรู้สึกว่าปกติเด็กรุ่นใหม่อะค่ะจะหาเวลาว่างจากการแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็ได้
UPL นะ
เอามีความรู้ทางด้านนี้หนูก็มาช่วยพ่อแม่ในการ หารายได้เพิ่มเติมก็ถือว่า หนูอยากจะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็อยากจะเล็งเห็นในส่วนของ งานพวกนี้ด้วยค่ะเพราะส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีแบบว่า
แล้วแขนดีขึ้นหรือยังอ่ะ
เด็ก
ดีขึ้นหรือยัง
รุ่นใหม่เนี่ยมาทำงานในด้านนี้สักเท่าไรค่ะ
ก็ภูมิใจอะค่ะ เพราะสอนลูกมาตลอดว่า
แม่ทำตั้งแต่เล็กๆใช่ไหม
แม่เนี่ยอาชีพแม่เนี่ยอาชีพมันไม่ได้เป็นรับข้าราชการไม่มีเงินดาวเงินเดือนไง
คุณแม่ตั้งแต่พี่ลง
เด็กทุกวันนี้แม่ไม่รู้จะมีปัญญาส่งไปถึงขนาดไหน
หนุ่มๆอยู่ใช่ไหม
เอาอาชีพแม่เนี่ย
พี่พาเจอพี่ลงตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะ
ไปต่อยอดตัวเองได้ ถ้าเกิดห
พี่พาเจอพี่ลงตั้งแต่หนุ่มๆเลย
นูฝึกไปเรื่อยๆอะเด็กๆมันก็ ไม่รู้ว่าลูกเราเรียนไปเนี่ย
แล้วตอนนี้ ต
จะได้รับปริญญาทุกใบไหมจะได้ทำงานทุกคนไหมอะค่ะ
อนพี่ลง พักแม่ลงหัว
ก็เลยภูมิใจหน่อยนึงว่าลูกสามารถทำงานสืบทอดตัวเองทอผ้าก็ทอได้ปักผ้าก็ทอได้
เอาไปอยากพี่ลงมา พี่น้องมันแก้ที่
ภูมิใจอะค่ะ
ส่งพี่เขาที่รู้จักสวัสดีครับได้เก่งมากอันนี้คนที่สองใช่ไหม
คน
คนแรกคนโตที่ว่าวันก่อนใช่ไหม
แรก คนนี้เข้ามหาลัยแล้ว
เอาละจบแล้ว
ได้พยาบาลปีหนึ่ง
เอาปีหนึ่งที่ม.ทักษิณโอเคครับแล้วคนเล็ก
คนเล็กอยู่เวียนาถม.2
โอเคครับโอเค ตรงนี้ก็ได้ครับ อาจารย์เก่งมาก นะครับโครงการ ซ่อมปรับปรุงนะครับ ซ่อมแซมอาคารศูนย์วิชาชีพบ้านหัวปลาเขียวนะครับตำบลทะเลน้อยอำเภอควนหนุนจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือของจังหวัดนะครับโดยใช้งบประมาณงานปรับปรุงซ่อมแซมอาคารศูนย์วิชาชีพบ้านหัวปลาเขียวนะครับพร้อมส่วนประกอบทั้งหมดนะครับจำนวน1หลังนะครับโดยการก่อสร้างด้วยงบประมาณนะครับตามแผนพัฒนาจังหวัดประจำปี 2566 นะครับซึ่งจะทำให้ศูนย์เนี่ย มีสภาพใหม่และก็ต่อไปจะเป็นการแหล่งท่องเที่ยวนะครับในการเชิงอนุรักษ์โดยการล่องเรือมาจาก ทะเลน้อยนะครับแล้วมาเยี่ยมชมศูนย์เพื่อซื้อผลิตภัณฑ์จากสมาชิกต่อไปนะครับ ก็เป็นขอบคุณ โครงการดีๆนะครับของจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ
เชิญค่ะ
ตัวนี้คือกลุ่มกระจูดบ้านโคกเมานะครับก็โดยหลักๆก็ประชาชนในพื้นที่ฮะก็จะนำการทำกระจูดอะไรต่างๆนะครับแล้วมาสานกระเป๋าอะไรต่างๆแล้วก็เป็นแหล่งที่ส่งออกขายนะครับเป็นรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ครับ
ต่อไป ลูกหลานพวกนี้ต้องต่อยอดแล้วล่ะค่ะ ทุกคนพวกนี้ต้องจำนานในการตามแล้วก็จะได้ไปต่อยอดคนอื่นป้าพยายามสร้างพวกนี้ขึ้นมาอยู่ค่ะ
มันเป็นตาพอดีใช่ไหม
เนี่ย โครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์
อ๋อจะได้ไม่ขาดใช่ไหม
สู่สากลและอย่างหูตอบนะนี่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่ เล็กๆเลยค่ะย่าสอนให้นั่งสานแบบสานเสื่อปกติค่ะพอโตขึ้นก็เริ่มใส่สาย แปรรูปเองค่ะ
การส่งขายผลิตภัณฑ์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมการใช้สีจากธรรมชาตินะครับทดแทนสีเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้การย้อมธรรมชาตินี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของชุมชนได้ครับ อันนี้คือจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ ของชุมชนต่อไปครับ
อาจารย์ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเหมือนกับเคลือบวานิชอะไรเราไม่ต้องแล้วเพราะมันเอา
อ๋อครับ ครับ
ไปในตัวแต่ตัวนี้มันด้านเห็นไหม
ครับ
เป็นวัสดุธรรมชาติที่เราสามารถหาได้
เอามาต้ม
ในตามบ้านของเราเองนะครับ
มันอะไรอ่ะเขาบอกว่าลดการสูญเสียใช่ไหม
อืมใช่
มาเพิ่มรายได้ ที่จะยกระดับของกลุ่มเป็นงานตัดเย็บ ลายขอพระราชทานของ พระองค์ศรีวันเขาพระองค์เป็นคนดีมาก สนับสนุนอาชีพทุกๆอาชีพที่พระองค์เข้ามาเจอพระองค์จะสนับสนุนหมดเลย ให้คนที่ มีกำลังซื้อน้อยเขาก็จะได้ซื้อตัวนี้ ราคาไม่สูงอันนี้แค่80 บาท และตัวนี้ราคาก็400พระพันปีอ่ะเสด็จที่หัวปลาเขียวเหมือนกับ ท่าน มาโปรดพวกเราสักอย่างนะ อยู่ๆท่านก็มาเราไม่ได้รู้นะเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าเลยว่าท่านจะเสด็จมา วันนั้นเราเห็นอมาเราก็สงสัยอยู่แล้ว แต่พอรู้ว่าสมเด็จท่านมาป้ายังคิดว่า ชีวิตป้าคงจะไม่ได้เห็นตัวจริงท่านหรอกแต่ว่า โชคดีมากที่ได้ไปเจอตัวจริงพระองค์ดี แล้วก็พระองค์ก็ให้ครูมาสอนพวกเราทำกระเป๋า แปรรูปนู่นนี่นั่นหลายเรื่องคือยกความดีให้พระองค์ท่าน พระองค์ท่านเป็นผู้ให้ ถ้าจะโอ้ยป้า ถ้าจะกล่าวถึงพระองค์ท่านเนี่ยป้าคิดว่าชีวิตเนี้ย ป้าจะอุทิศให้กับพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านได้มาช่วยเหลือพวกเรา ป้าตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ตื้นตันอย่างที่สุดเลยพูดถึงพระองค์ ขอเวลานิด <laughs> ป้าตื้นตันมากเลยเพราะว่าป้าไม่เคยพบว่าไม่เคยคิดว่ามันจะได้ตรงนี้จะได้แบบนี้ จะได้รายได้ประมาณนี้จะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้สบาย ไม่เคยคิดค่ะ ขอบคุณพระองค์มากๆขอบคุณมากๆค่ะ
เรื่องกระจูดอะค่ะ กิจกรรม เพราะว่าทางอาจารย์เขามศรีวิชัยอะเขาก็มาช่วยสนับสนุน
แบ่งเวลาไว้เรียนรู้เรื่องราว เปิดมุมมองที่กว้างไกล ได้ไปเจอโลกในแง่มุมใหม่ๆที่ยังไม่เห็น
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางตามหาความสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดพัทลุง ผ่านการสืบสานด้านศิลปะ ประเพณี และพิธีกรรม ที่ยังคงสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น รวมทั้งโครงการสร้างอาชีพให้ชาวบ้านได้มีรายได้กันอย่างต่อเนื่อง
ออกไปด้วยกันไหมโลกมันสวยเหลือเกินอยากให้ไปเดินย่ำโลกด้วยกัน ใต้ท้องฟ้าที่กว้างไกลมีอีกหลายที่ให้ไปค้นหา มัน ออกไปด้วยกันไหมโลกมันใหญ่เหลือเกิน อย่ามัวแต่ช้าเวลามันหมุนไปทุกวัน ปล่อยเอาไว้เรื่องที่หนักหยุดและพักบ้างเป็นไรเปิดใจและ ไป ด้วยกัน